สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาพบกับรายการให้ DR.J ดูแลรอยยิ้มคุณกันเหมือนเดิมนะคะ รายการที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพของช่องปากแล้วก็ฟันของคุณค่ะ พร้อมทำให้คุณนั้นมีรอยยิ้มที่ยั่งยืนด้วยนะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เภสัชกร ชัยโย ชัยชาญทิพยุทธนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของช่องปากแล้วก็ฟันนะคะอ่ะทีนี้เราเข้าเรื่องของสมุนไพรกันดีกว่าค่ะ
ใบฝรั่งเนี่ยแต่เดิมสมัยเก่าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าใบฝรั่งเนี่ยช่วยช่วยดับกลิ่นปากถ้าเกิดในรุ่นผมเนี่ยพวกสมัยเด็กๆเนี่ยพวกไปลักลอบสูบบุหรี่เด็กๆนะฮะพอกลับเข้าบ้านไม่อยากให้แม่รู้ก็ต้องเคี้ยวยอดฝรั่งสักสามยอดห้ายอดเพราะว่าน้ำมันหอมระเหยในใบฝรั่ง
อืม
ช่วยกลบกลิ่นปากได้
อ๋อเหรอคะอ๋อมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ ได้นอกจากนั้นแล้วในฝรั่งเนี่ยจะมีความฝาด
อ่า อืม
ซึ่ง ความฝาดเนี่ยมันจะช่วยสมานท้องแก้ท้องเสีย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความฝาดเนี่ยมันจะจับกับโปรตีนนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ว่าแก้กลิ่นปากได้ดีอย่างหนึ่งเช่นถ้าเกิดมีโปรตีนตามซอกฟันตามอะไรเนี่ย ความฝาดก็จะไปจับโปรตีนทำให้การ ferment ของโปรตีนเนี่ย ไม่เกิดเกิดได้ช้า
อื
มันก็จะเกิดกลิ่นได้น้อย
ม ค่ะ
แล้วเกิดจากคุณสมบัติที่มันจับกับโปรตีนเนี่ย
อืม
เราก็เลยนึกว่าใบฝรั่งเนี่ยเอามาใช้นะเช่นมาทำเป็นยาบ้วนปากหรือว่ากลั้วคอเนี่ยก็จะป้องกันไวรัสได้เพราะว่าไวรัสจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดถูกกับความฝาดปุ๊บไวรัสก็จะ ตายเลยถูกจับเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อ
มีอยู่ช่วงหนึ่งผมสกรีนหาสมุนไพรที่ฆ่าไวรัสเอดส์เนี่ย
อืม
การทดสอบจะยากมากเลยเพราะว่าสารสกัดในต้นไม้จะมีของฝาดอยู่ต้องกำจัดไอ้โพลีฟีนอลเนี่ยให้หมดเลยต้องกรองไม่ให้มีโพลีฟีนอลถึงจะทดสอบกับเชื้อว่าสมุนไพรตัวไหนที่มีฤทธิ์ฟลาโวนอยด์ตัวไหนที่จะฆ่าเชื้อเอดส์ได้
ค่ะ อืม
อ๋อ
อื ม
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราค้นพบแล้วเลยทำมาว่าเนี่ยถ้าเกิดกินชาใบฝรั่งก็ได้หรือเอา
ค่ะ
น้ำคำยิงยากำจัดกลิ่นปากส่วนใหญ่ถ้าเกิดใส่ใบฝรั่งเข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยกำจัดเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ฆ่าไวรัส
อ๋อ
นะฮะอีกทางหนึ่ง
ค่ะ อ๋อจำได้นะคะตอนที่สัมภาษณ์คุณหมากปริญพรีเซนเตอร์คนแรกของเราไปเนี่ยเมื่อล่าสุดเขาก็บอกนะคะว่าทำไมใช้ DR.J แล้วไม่มีกลิ่นปากก็ไม่รู้เนาะเขา happy มากไปทานหมูปิ้งหมูกระทะไปทานเครื่องเทศกลับมาแปรงฟันด้วย DR.J เนี่ยก็ไม่มีกลิ่นปากเลยนะคะงงมากเขาแบบประทับใจมากมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าใน
ค่ะ
DR.J เนี่ยนอกจากสารผสมหลักแล้วอย่างลาเวนเดอร์เปปเปอร์มินต์อะโลเวล่าเราก็ยังจะมีใบฝรั่งด้วยนะคะที่เราแอบใส่เข้าไปเนาะไม่ได้บอกเป็นโบนัสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงถ้าเกิดได้ลองใช้พอดีผมก็เคยได้ไปลองใช้เพราะว่าจุฬาภรณ์ได้ให้ผมไปลองใช้
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันพอแปรงแล้วมันจะรู้สึกฟันเนี่ยเกลี้ยงสะอาดมันมัน ไม่มีคราบของความอะไรขรุขระหรือสักๆเลยนะ
ค่ะ
มันฟันจะสะอาดลื่น
มันลื่นใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับสมุนไพร
เหมือนผ้า
ความจริงตัวแรกก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะฮะ
โอเค อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ในตอนนี้ก็มีแต่คนเอามากินน้ำกระชาย
อ๋อ นี่คือ
ค่ะ
ฮะ
กระชายขาวถูกไหมคะ
กระชายขาวหรือกระชายเหลืองคือว่ากระชายเนี่ยมันเหมือนโสม
ค่ะ
เขาก็จัดเป็นโสมของของเมืองไทย
อาใช่
อ๋อ
ขมิ้นเนี่ยก็จะบำรุงตับนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันตับจากอันตรายของสารพิษทั้งปวงเพราะมันไปจับไอสาร
อื ม
อนุมูลอิสระต่างๆก็ทำให้สารพิษไม่ไปทำลายเซลล์ตับมาก
อ๋อ อ๋อเขาก็เลยไม่ค่อยเป็นมะเร็ง
เขาก็ทำให้ชีวิตเขามีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวขึ้น
อ๋อ
ในที่อากาศร้อนชื้นเนี่ยร้อนชื้นเนี่ยคนจะเป็นแบคทีเรียต่างๆเชื้อโรคต่างๆเจริญได้
อา ค่ะ
มากและไว
โอ้โฮ
จริงๆค่ะ
น้ำมันกานพลูทั้งฆ่าเชื้อทั้งแก้บวมอักเสบสูตรในนี้ทั้งลาเวนเดอร์เปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็มีฤทธิ์
อ้าวเราติดตามเลย
antibacterial ทั้งนั้น
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ในเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็แก้บวมอักเสบไงเพราะเมนทอลก็
อะโลเวรา อืม
cooling มันมี cooling effect
ว้าว ค่ะ
ทำให้อาการทำให้ปากเรารู้สึกสะอาดแล้วก็อาการอักเสบของเหงือกต่างๆก็
อืม
ค่ะ
บรรเทาลง
ใช่ไหม
ค่ะนี่
ฮะ
คะค่ะ
วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญทางสมุนไพรมา confirm ให้เลยนะคะ อา แล้วอันนั้นใบอะไรนะคะ หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ต้นชัยโยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะที่ชื่อชัยโยเนี่ยนะฮะก็เกิดจากเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติที่อยู่แถวประตูน้ำพระอินทร์นะฮะเขาเป็นนิ่วขนาดื
อ ม
ปลายนิ้วชี้นะฮะสองก้อนก็นัดผ่าวันจันทร์
ค่ะ
ก็มีวันอาทิตย์เขาก็มาเด็ดแต่ใบใหญ่กว่านี้นะฮะใบที่มันสมบูรณ์นะฮะเจ็ดใบไปต้มน้ำกิน
อืม ค่ะ อะฮะ
กินแบบแทนน้ำเลยกินแทนน้ำชาทั้งวันวันอาทิตย์
อ้อเหรอคะ
พอเช้าขึ้นเขาไปหาหมอหมอก่อนผ่าก็ต้องไปเอ็กซเรย์เพื่อหาตำแหน่งก่อนหาไม่เจอ
อืม อ้าว <chuckles>
หาไม่เจอเขาก็หมอบอกไม่เจอก็ต้องยังไม่ต้องผ่าสิบอก
อืม
มันอุดตันเมื่อไหร่อีกก็มาแล้วกันก็เลยวิ่งกลับมาบอกอาจารย์ผมตั้งชื่อใบชัยโยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องโดนผ่าดีใจมากแล้วมันก็หายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ก็ยังหายนะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ไม่เป็นนิ่วไม่เป็นอะไรอีกนะแต่เขาก็ไม่เห็นว่าก้อนนิ่วออกไปยังไงเหมือนกัน
ว้า ว ค่ะ
อาจจะออกไปเป็นปัสสาวะได้ไง
เขาเขาไม่เหือเขา
ค่ะ
มันอาจจะแตก
แต่
ก้อนเล็กๆแล้วก็ปัสสาวะออกไป
ค่ะ
ก็ต้นนี้ผมก็ปลูกไว้ที่บ้าน แล้วก็ใช้เป็นยาทุกอย่างเลยเป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ปวดเมื่อยเนื้อตัว
อื ม
ไข้หวัดใหญ่ด้วยเหรอ
ปัสสาวะเหลือง
ว้าว
ว้าว
มีวันหนึ่งปวดเนี่ยต้นคอร้าวไปทั้งตัวปวดกล้ามเนื้อมาก
อืม
ผมจะปัสสาวะมันจะเหลืองออกมาเหลืองเข้มไปทางออกแดงๆเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
ผมก็มาเก้าใบผมเด็ดใบใหญ่เก้าใบแล้วก็มาฉีกฉีกฉีกแล้วก็ใส่กาต้มน้ำร้อนนะฮะแบบทำชาอย่างเงี้ยนะแล้วก็ชงน้ำกินกินไปสองแก้วเนี่ยปัสสาวะก็จะใสเลย
ค่ะ อื
แล้วอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยหาย
ม โอ้โฮ ดีจังเลยอะค่ะ
แสดงว่าไม่ต้องไปต้มแค่มันเหมือนทำตัวเนี้ยให้เหมือนเหมือนชาสดใส่
อ
ครับเราก็
กาน้ำชาได้เลยใช่ไหมคะ
ืม
เราก็ใส่จะจะใช้ชงก็ได้แต่ชงเราก็ต้องแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง
ง่ายมาก อ่
เพื่อให้สา
ค่ะ
า
รมันออกมา
อ๋อ
ว้าว
แต่ว่าเราก็ใช้ต้มก็เหมือนกันต้มเดือด
ไม่ต้องต้ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ตัดแล้วเราก็ทิ้งไว้สักสิบห้าถึงสามสิบนาที
อ่
ค่ะ
แล้วก็รินเอาแต่น้ำมากิน
า ค่ะอืม
ค่ะ
กินไปสองแก้วแล้วก็สามารถต้มได้อีกเป็นน้ำที่สองต้มได้สองครั้งเนี่ยสารก็จะหมดืแล้ว
อ ม
มันก็จะออกมาเป็นง่ายๆนะฮะที่แก้ปัญหาคือแก้หวัด
อืม
จามมีน้ำมูกจามมีน้ำมูกนี่ก็เหมือนกันผมก็มีวันหนึ่งไปตากฝนมาแล้วก็ จามมีน้ำมูกก็ เดี๋ยวนี้ที่บ้านเป็นอะไรก็นึกถึงต้นนี้ก่อนเพราะมันปลูกไว้หลังบ้านก็เดินไปเก็บมาสามก็ตั้งแต่เราจะใช้ตั้งแต่ห้าใบถึงสิบใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มแล้วก็ เราจะรู้สึกว่ามันจะมีความฝาดเนี่ยจับอยู่ตรงเยื่อเมือกในคอมันก็จะขับออกมาเป็นเสมหะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะใช้ในการพวก เนี่ยเพราะความฝาดของมันเนี่ยก็จะไปจับกับพวกไวรัส
ค่ะ
ตามเยื่อเมือกต่างๆก็ทำให้ไวรัสมันไม่เข้าสู่ร่างกายเราได้ก็เลยยังไม่ได้
อืม
อ๋อ
แยกอะไรมากก็ได้แต่เอามาทำเป็นยาต้ม
ค่ะ
ยาซองชง
อ๋อยับยั้งการเกิดแสดงว่าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ
ค่ะ อืม
ด้วยไหมคะ
ความจริงความจริงพอจากที่เรากินเนี่ยเรารู้ว่ามันมีความฝาดเนี่ย มันก็ต้องฆ่าไวรัสได้เพราะผมเคยทำสมุนไพรที่เพื่อตอนนั้นจะหาสมุนไพรฆ่าไวรัสเอดส์เนี่ยปัญหาที่ยากที่สุดก็คือการกำจัดไอสารฝาดในต้นไม้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอใส่ไปถ้าเกิดไม่กำจัดสารฝาดจนหมดจนเหลือน้อยๆมากๆจริงๆเนี่ยใส่ไปเนี่ยไวรัสตายหมด
อ๋อ
มันไม่มี
อืม
chamber ไหนที่ไวรัสจะ
จะอยู่ให้เราไปทดลองต่อใช่ไหมคะ
จะฮะ เพื่อให้เราจะประเมินว่ามันจะฆ่าหา
ค่ะ
แอล ดี ห้าสิบ เท่าไหร่อะไร
อ่าอ่า
ว้
อ่
ต่าง
าว
ามันตายซะก่อน
ๆตายหมดทุกหลุมเลย
อืม
เออก็ก็แสดงว่ามันก็น่าจะมีฤทธิ์ฆ่า
ฮะ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อไวรัสแอนตี้ไวรัสได้
อืม
ครับความฝาดเนี่ยฮะฆ่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ไวรัสเพราะไวรัสก็เป็นโปรตีนอย่างหนึ่งเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเราจะใช้ในการย้อมหนังหนังก็เป็นโปรตีน
อ่าใช่
ค่ะ
เราจับปุ๊บเนี่ยโปรตีนจะ denature
อ่า
ก็ตายหมดเพราะฉะนั้นไวรัสถูกความฝาดเนี่ย
อืม ค่ะ
ตายหมด
ไม่มีเหลือ ไม่สามารถจะ movement ต่อไปได้
อืม ค่ะ สรรพคุณล้นล้นกันทุกอย่างเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นกระชายขาว
ค่ะ ขมิ้นชัน
ขมิ้นนะคะ แล้วก็
ขมิ้นก็มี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 สารฝาดเหมือนกัน
ใบไชโย อืมค่ะ
ที่แก้ท้องเสียแก้โรคกระเพาะฝาดสมานแก้แผลในกระเพาะ
ค่ะ
ค่ะก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วอ่ะมีผลไม้เออมีสมุนไพรบางชนิดเลยนะคะ
ขมิ้นก็เหมือน
ที่ค่อนข้างเป็น rare item นะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสได้
ค่ะ
หรือว่ายาสีฟันก็ตามนะคะ ส่วนตัวแปรงสีฟันเนี่ยเราก็ใส่ผงชาโคนะคะ แล้วก็เอ่อสารที่ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียนะคะ ไปทั้งหมดด้วยใช่
ช่วยลดความชื้นค่ะ
ช่วยลดความชื้น
charcoal จะดูดลดความชื้นและทำให้การสะสมของแบคทีเรียที่แปรงสีฟันเนี่ยน้อยลง
นะคะ ค่ะ
เพราะมันเคยมี research เล็กๆที่มาบอกว่าถ้าไปตรวจเชื้อแบคทีเรียเนี่ยค่ะอันนึงที่คนลืมคิดถึงไปก็คืออยู่ที่แปรงสีฟัน ที่เราทำความสะอาดไม่ทั่วนะคะ
อืม ค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดี แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพของคุณไปใช้กันนะคะ ยังไงก็ฝาก DR.J ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
DR.J ยาสีฟันออร์แกนิคที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบจบในหลอดเดียว